คุณครูที่รักในช่วงที่คุณครูชานนท์จะฝึกร้องเพลงสำหรับนักเรียนนั้น
ก่อนจะร้องเพลงนี้ อยากจะให้พวกเรานึกถึงภาพตอนเช้าๆที่เรา จะมาโรงเรียนก่อนจะออกจากบ้าน เราจะเห็นภาพ พ่อแม่ ที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันใช่ไหมครับ ทุกๆวัน เราได้ทานข้าว ที่อร่อยก่อนจะมาโรงเรียน เราได้ สตังค์ ที่พ่อแม่ยื่นให้ เออ เราอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขแต่บางครั้ง บางคน เถียงพ่อแม่ก็มี ดุพ่อแม่ก็มี ไม่ได้ดังใจก็เอะอะโวยวายก็มี เห็นไหม บางคนมัวแต่ติดโทรศัพท์ ก็มี พอแม่บอก อย่างง้นอย่างนี้ทำอย่างนู้นนี้ก็หงุดหงิดเอะอะโวยวายเสียงดังใส่พ่อใส่แม่ มีใครเป็นแบบนั้นไหมครับ ไม่มีนะ ไหนใครที่ออกจากบ้านหรือมาถึงโรงเรียนก่อนจะลงจากรถ ใคร ทำความเคารพหรือสวัสดีแม่บ้างครับ ยกมือ เยี่ยมมากเอามือลง ใคร ที่หอมแก้มแม่หรือแม่ไม่หอมแก้มเราก่อนลงรถหรือก่อนออกจากบ้าน ยกมือ โอเคเอามือลง แต่ถ้ามองภาพกลับกันดูสิถ้าหากวันพรุ่งนี้ ไม่มีท่านอยู่เราจะทำอย่างไร หากพรุ่งนี้ ไม่มีแม่อยู่ เราจะทำอย่างไร อ่า อันนี้ฝากไว้ให้คิด
สวัสดีค่ะพวกเราทีมข่าว
สวัสดีค่ะ
พี เค News กลุ่มสาระสังคมศึกษา
ศาสนาและวัฒนธรรม
อี พี ที่แปดค่ะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม
แล้วนะคะ
หากพรุ่งนี้ แม่อยู่ ลูกไม่รู้จะอยู่อย่างไร คงเคว้งคว้างทางมืดมน สับสนโลกกว้างใหญ่ ความอบอุ่นใดๆไม่มี หากพรุ่งนี้แม่มาพลัดพราก จากลูกไปคงไม่เข้าที ก่อนจะสายให้ตื่นรู้กตัญญูกตเวที เพราะทุกวินาทีมีค่าสำคัญ ควรหมั่นดูแล อย่าหยุดรักแม่ผู้มีรักแท้นิรันดร์ อย่าหยุดความฝัน ที่แม่ได้วาดหวังไว้ จงบอกรักแม่ ตอนที่มีลมหายใจ ตอนที่แม่ยังพูดได้ ตอนแม่ห่วงใยอาทร หากพรุ่งนี้ไม่มีไออุ่น ตัก และอุ่นให้ลูกอุ่นนอน ลูกคงเหงา เศร้าตรอมตรม จนจมน้ำตาเปียกหมอน คิดให้ดีเสียก่อนก่อนจะสาย เมื่อไม่มีแม่ อย่าหยุดรักแม่ ผู้มีรักแท้นิรันดร์ อย่าหยุดความฝัน ที่แม่ได้วาดหวังไว้ จงบอกรักแม่ ตอนที่มีลมหายใจ ตอนที่แม่ยังพูดได้ ตอนแม่ห่วงใยอาทร หากพรุ่งนี้ไม่มีไออุ่น ตัก และอุ่นให้ลูกอุ่นนอน ลูกคงเหงา เศร้าตรอ ตรงจมจมน้ำตาเปียกหมอน คิดให้ดีเสียก่อนก่อนจะสาย เมื่อไม่มีแม่ คิดให้ดีเสียก่อนก่อนจะสาย เมื่อไม่มีแม่